สไลเดอร์
อ่ะฮะ
harborland
เย้
ทำแบบไหน โอเค พร้อมยัง
ฟ้าของฟ้าเร็วกว่าหนูนะ สิงโตrainbow สนุกไหม
ก็หนุกดีนะ <laughs> ไปยัง ไป เฮ้ย ว้าว
มากัน
อ๋อ โอ้
เข้าไปตรงนี้
โอ้ รอด้วย
อยู่นี่แล้ว
ไหนอ่ะอ๋อ โอ้ โอเค ไปทางไหนต่ออ่ะ ไปนำไปดิ โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ อุ้ย โอ้ย โอ้โห ว้าว ว้าว ว้าว
หัวพาลงหน่อย นะ
อ๋อ ฮู้
เกือบโดน
เอาใหม่
ถ้าโดนมันจะมีเสียง
โอเค
ไปลองสิ
อ่ะหนูลอง
เผื่อได้
หนูยิง เล็งดีๆ เอาใหม่
เกือบโดน
ว้าย
เสียงตลกไหม
อ่ะฮะน่ารักดี โว้ย โอ้ย โว้ว ตรงไหนอ่ะ โอ้โหไม่เร็วจัง อ่ะ โอ้ เอาไป let's go อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
หนูเคยเล่น
อ๋อโอเคไปดิ กระโดดเลย กระโดดไปทางซ้ายดิ ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้เออ เว้ย <laughs> กระโดด เออเออ เหนื่อยแล้วเหรอ
ยัง
ไป ไปยังอ่ะ ไป อู้ โอ้ย แคบเหลือเกิน โอเค โอ้เดี๋ยว อ๋อ <laughs> ฉันตัวใหญ่ อู้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ อู้ อ๋อ รอด้วยดิ รอด้วยดิ เออ เออ โอ้โหยังไม่เร็วเงี้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย อู้ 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 อ้าว โอเค
ป๊าป๊าอยู่ข้างบนแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ้โห harborland นี่ สวรรค์ของเด็ก โอ้ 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 เอ้า ยืนขึ้นไปข้างบน เออแล้วจับสีเหลืองข้างบน หนีบ ปึ๊บ หนีบ
มาป๊าป๊ามา
โอ้ เออ
ไปทางนี้
อู้ มันไม่ง่ายสำหรับป๊าเลยลูก <laughs> มันแคบ โอ้ เออ โอเค โอเค
มันไปทางนี้แล้วก็แล้วก็อ๋อหนูชอบตรงนี้
<laughs> ได้ดิ นั่นแหละ เออ มือ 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 จับ เออ เห็นไหม ทำได้
ป๊าเดี๋ยวสิหนูอยากไปเล่นตรงนั้นน่ะ
เออ
ตรงที่มันขายของเยอะๆเนี่ย
ไหน อ๋อ
เราต้องจัดตู้เย็นอ๋อตู้เย็นของเยอะทั้งหมดเลย
<laughs> โอเค
ใครว่างก็มาตำกันได้ครับที่ harborland เกตเวย์เอกมัย ตั้งแต่เด็กเล็กจนเด็กโตสูงตั้งแต่ แปดสิบเอ็ด เซนจน หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนเนี่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อ สอง ชั่วโมง มีของเล่นให้เล่นเยอะแยะเลย
สิงโตrainbow